สวัสดีค่ะ วงชูบงชูยังอยู่กับ Madame Prisy อะนะคะ จากคลิปที่แล้วอะนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
มาดามก็เลย เอ้ย เจอคลิปอีก อันนี้เก็บตกที่ตมฝั่งสปปลาวอะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นน่านเนาะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อันนี้ออกจากตมมาแล้ว อันนี้ใกล้ถึงเมืองหงสาละ ฝนตกหนักมากเลยอะนะคะ แต่ถนนเลนที่ฝั่งสปปลาวเนี่ยก็กว้างนิดนึงเพราะใกล้เข้าเขตเมืองใช่ไหม แล้วก็เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำกันไปเนาะ มาดามก็หลับๆตื่นๆ แต่คือจากตมกว่าจะมาถึงเมืองหงสานะ เกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ มาดามก็แวะเติมพลังก่อน อันนี้จนเกือบบ่ายโมงแล้วนะ มีร้านอาหารชื่อว่า Simple Cafe นะคะดูบรรยากาศรอบๆสิ
บรรยากาศร้านอาหาร
ดูดีมากเลย อันนี้เป็นร้านกาแฟเนาะ
ร้าน Simple Cafe
ในส่วนข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นร้านอาหารนะคะเป็นแนวสเต็กเนาะ
มีอาหารชากาแฟบริการถ้าใครมาโรงไฟฟ้าหงสาเนาะใกล้ๆ
ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยสะอาดไม่ต้องกังวล อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในร้านแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากเลยอะ เออ ก็เนี่ยรอบๆ ระหว่างรออาหารมา มาดามสั่ง เอ่อ เป็น pork chop อะนะคะ เนี่ยชุดเซตก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็ทาง เอ่อ มีสปาเกตตี้ให้ด้วย มีสลัด แต่มาดาม คือทุกคนนะหิวมากเนาะ มาดามก็เกรงใจน้องๆที่ไปด้วย ก็เออ เอาแค่พอถ่ายได้พอถ่าย แล้วก็อันนี้ก็วิวบรรยากาศทางกลับจากสปปลาว จะข้ามมาไทย แต่อันนี้ยังอยู่ฝั่งลาวนะ มาดามว่าก็ยังว่าเออสวยอะคลาสสิก ดิฉันก็หลับๆตื่นๆเนาะ คือพอตื่นปุ๊บก็เห็นเขาอย่างนี้ก็กดถ่ายนิดนึง อดไม่ได้เนาะ เพื่อส่งท้ายในเขตเออเมืองหงสา สปปลาวนะคะ นานๆจะได้ข้ามไปเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะได้ข้ามไปอีกเมื่อไหร่ อันนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองน่านแล้วนี่ก็คลาสสิก ก็อดไม่ได้ก็ลงนิดนึงดูแบบเออน่ารักน่ารักอะ